มาแล้วนะครับสำหรับตัวอย่าง Moana Live Action นะ เดี๋ยวเรามา reaction พร้อมกันเลยดีกว่า เพิ่งปล่อยมาเมื่อประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนั่นแหละ ยังไม่มีตัวอย่างแบบซับไทยนะครับ โอเคไม่เป็นไร ไป อืม เมาอีก มาเราดู The Rock สิ
I am a girl who loves my island,
อันนี้เพลงใหม่ปะไม่คุ้นเลยอะ
and the girl who loves the sea.
เพลงต้นฉบับของ Live Action แน่เลย
It calls me.
อ๋อไม่ใช่ โอเคก็เพลงนั้นแหละ <laughs> ผมแค่จำทำนองไม่ได้ บีและ It's Call Me อืม ดนตรีนี้แฟนโมอาน่ารู้เลย มันประทับใจทุกครั้งอะ
If the wind in my sail on the sea stays behind me,
โอ้โห เพลงก็กินขาดแล้วบอกเลย
know
เฮ้ย โคตรดีอะ
I'll go.
ไม่ The Rock The Rock แม่งเท่ใช่ไหม
I am Moana.
สิบกรกฎาคม สิบกรกฎาคมปีหน้านะครับ โอ้โห เป็นตัวอย่างที่สั้นมาก สั้นมากๆ แต่ว่าดี โคตรสุด ภาพสวยมาก แล้วทั้งภาพทั้งเพลงอ่ะ เพลง How Far I Go ขึ้นมา คือผมคิดว่าจะได้ยินแต่แค่ทำแค่ทำนอง หรือแบบเสียงดนตรีเฉยๆนะ แต่ว่าอันนี้ได้ยินเนื้อขึ้นมาด้วยเลย ถือว่ายอดเยี่ยมมาก แค่ดูจากภาพเนื้อหาที่ปล่อยออกมาเนี่ย ก็รู้แล้วแหละว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ยังไงก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมกับฉบับแอนิเมชันแน่นอน ซึ่งแบบนี้ดีแล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครอยากให้เปลี่ยนเนื้อหามาก ถ้าเปลี่ยนไปแบบอย่างมู่หลานอย่างเงี้ย อันนี้คนมักจะรับไม่ได้ <laughs> ถึงแม้ว่านักแสดงตรง cast ก็ตาม แต่แบบนี้แหละที่ผมชอบ แล้วก็ยังคงเพลงเดิมเอาไว้ทุกเพลงแบบนี้ดีมาก สุดยอดมาก แล้วก็ผมว่าปังแน่นอน อันเนี้ยไม่มีใครคัดค้านอะไรแน่นอน ตัว The Rock เนี่ยเขาก็พากย์เสียงในฉบับแอนิเมชันด้วยนะ แล้วก็พอ live action เขาก็มาแสดงเองเลยนะ เป็นเมาอีก โอ้ เห็นแล้วอยากดูเลยอ่ะ อยากฟังเพลงเวอร์ชันหนังด้วย แค่นั้นแหละดิสนีย์สำหรับผมไม่ต้องการอะไรมากเลย คือขอแค่มีเพลง ขอเพลงเดิมเพลงคลาสสิกที่เราชอบเอาไว้อะเรียบร้อย ผมไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้ ผมพูดมาเสมอ โอเค โมอาน่าฉบับ live action นะครับ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบหก ปีหน้านี้ในโรงภาพยนตร์